กดทุกวัน <laughs> เป็น เอฟ ซี เขา
วันนี้มารีวิวอาหารเหนือบ้านอุ่นเรือนเจ้าของร้านเป็น เอฟ ซี ผมอีกชาวตรังอยากกินอาหารเหนือไม่ต้องถ่อไปถึงเชียงรายเพราะตอนนี้คุณแอนสาวเชียงรายได้มาเป็นสะใภ้ตรังเป็น
แล้ว ครับ
ค่ะ
ที่เรียบร้อย
ใหม่สดๆทุกวัน
โอ้
กรอบ
คนเชียงรายเจ้า สูตรเหนือแต้ๆล่ำล่ำขนาดไหม
แต่แต่ ลำขนาดเจ้า
ทุกคนใครอยากลิ้มฝีมืออาหารเหนือของแม่หญิงจากเมืองเชียงรายไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแคบหมูนำเข้ามาจากเมืองเชียงรายเลยชุดขันโตกราคาเบาๆแวะมากินที่ร้านบรรยากาศแบบหรือไม่สะดวกก็มีสั่งออนไลน์ไรเดอร์ทุกสั่งตัวแคบหมูไส้อั่วและก็น้ำพริกหนุ่มนี่อร่อยมากแอนเจ้าของร้านถามผมว่ากินน้ำพริกหนุ่มเยอะๆแบบนี้ไม่ผมสวนกลับไปเลยว่าแกงวัวภาคใต้แกงไตปลาเผ็ดกว่าเยอะ
ลอง ไฮ ครับ จะ เมืองเหนือ กัด คุณเลยครับ เผ็ดเหรอ วันนี้โกจิ้นขอเป็นชาวเหนือสักวันนะ อืมอร่อย อืม
วันที่ผมมารีวิวเปิดเพลงเข้ากับบรรยากาศมาก
ไส้งัว อืม สุดยอด
ฟังเพลงเข้ากับบรรยากาศนึกว่าอยู่ที่เมืองเชียงรายเลยติดอยู่อย่างเดียวที่ประเทศตังอากาศร้อนสุดกินข้าวซอยร้อนๆกินไปปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวเชียวครับ
ครับ สุด อืม สุดยอด
ของเขาอร่อยเด็ดจริงครับแต่รสชาติค่อนข้างจืดอาจเป็นเพราะว่ารสชาติของทางเหนือมั้งครับ
อร่อยไม่อร่อยก็ดูเสื้อแล้วกันครับ กระเด็น เต็มเลย <laughs> หมดเกลี้ยง
ชุดแคบหมูพร้อมน้ำพริกหนุ่มเขียวๆชุดละหกสิบขอบคุณ
ต้องขอบบาท
เอฟ ซี ช่องผมคอมเมนต์แนะนำให้ผมมารีวิวร้านข้าวซอยเป็นร้านข้าวซอยเปิดใต้ถุนบ้านอยู่ในป่ายางผมปักไว้หน้าหมุดนะครับ
ที่ครับ อุ่นเรือน พิกัด